ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้าน20หลังนะครับ นี่คือ คุณพ่อของแม่ทับทิมนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมคุณพ่อของแม่ทับทิมนะครับ นี่คือพลายหนุ่มเสกนะครับ เป็นช้างพลายงายาวนะครับ แสดงหนังก็หลายเรื่องนะครับ ดูความสง่างามของคุณพ่อของแม่ทับทิมนะครับ พลายหนุ่มเสกครับ ดูความสง่างามงายาวมากเลยนะครับ ทองเพชรจะมีงาเหมือนคุณตาหรือเปล่า ต้องรอติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศใต้ร่มไม้นะครับ โอ้โห เย็นสบายดีนะครับผม นี่ครับผม สบายสบาย เดี๋ยวผมจะพานะครับ พาไปดูคนดังนะครับ อันนี้คืนนะครับ ไม่รู้เป็นไรคืนอย่างเดียว ไปดูคนดังนะครับ
กูดูขี้มันว่าใหญ่ โคตรใหญ่เลย ขี้มันใหญ่ กินอะไรลงไปวะ
ดูคนดังนะครับ ขยันมากนะครับทุกวันนี้
คน
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟูจิ Channel ครับ
โอ้ ช่องฟูจิชาแนลนะครับ
นั่นครับ
โอ้ครับผม นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริง กำลังทำงานนะครับ ทำความสะอาด
ติดตามได้ครับผมฟูจิ Channel
ติดตามได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูคนดังอีกช่องนะครับ อยู่หรือเปล่ายี
ใคร
คนดังนะสุภาษาเลย
กำลังมา
ฮะ
กำลังมา
อะไรกำลังมา
รถเขากำลังมา
มาไหน
มาบ้านเนาะ
สุภาษาไปไหน
อยู่บ้าน
เอาเลย
อยู่บ้านแต่คนน่ะกำลังมา
พาไปถ่ายด้วยเด้อ เอาเลย
เขาไปข้างนอกเขากำลังมา
เอาเลย เอ็งไม่ได้ไปบ่
ไม่ได้ไป ก็
นะครับ คนดัง
ทำงานเนาะ
ทำงานแทนคุณตานะครับ คุณตาพักผ่อน
ตานั่งดูครับ
คุณตานั่งดู
ต่อไปคุณตาก็ไปขายพระ
ฮะ
ต่อไปคุณตาก็ไปขายพระเดินตามครับ
ขายพระ
ใช่
อ้าว จะไปบวชใช่ไหม
ใช่
อ๋อเลยครับผม นี่ก็อีกเชือกนะครับ ของบ้าน20หลังนะครับ นี่คือ พลายทองเงินนะครับ พลายทองเงินของพ่อเลนนะครับ โอ้โห เอ้าร้องเป็นด้วย แม่ FC นะครับ มาดูนะครับ พลายทองเงินร้องด้วย ร้องดัง นี่ร้องแล้วครับ สงสัยอยากกินหญ้านะครับ ครับผม
เลยไม่ได้มา
เดี๋ยวก็ มาดูครับมาดูครับผม เดี๋ยวจะโยนหญ้าให้พลายทองเงินนะครับ พ่อเลนไม่อยู่นะครับวันนี้พ่อเลนไปไหนไม่รู้ นะครับผม โยนหญ้าไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะโยนหญ้าให้ นี่ครับหญ้านะครับ นี่คือหญ้านะครับของ พลายทองเงินเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเชือกหนึ่งนะครับ อีกซุ้มหนึ่ง ซุ้มนี้ซุ้มดังมากเลยนะครับ
เดี๋ยว
ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ซุ้ม
เขา
ของพลายสีทับไทยนะครับผมเป็นซุ้มใหญ่ช้างเยอะ มีช้างดังนะครับ ไหน
นี่
น้องสุพรรษา โอ้นี่คือน้องสุพรรษา
ครับเสียง้
โอ นี่คือช้างดังนะครับ มีแต่ฟูจิอยู่นะครับ
ไม่มีอะไรให้กิน
โอ้อาปากแล้วทำไมจะกินหัวบ่ โอ้นี่ช้างดังอีกเชือกคือ น้องสุพรรษานะครับพี่ฟิล์มอยู่ไหมพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มเรียน
อ๋อพี่ฟิล์มไปโรงเรียน
นี่เรียนอยู่ในบ้าน
อะไร
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ เดี๋ยวก็ให้พี่ฟิล์มออกมา เล่นกับสุพรรษาหน่อยนะครับ เอาพาไปดูครับ เยอะมากนะครับช้าง
ถอย
นี่คือ
บารมี
โอ้ นี่คือ พลายบารมีนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับโอ้โหฟูจิเข้าได้ทุกเชือกเลยนะ
5 ปี
ฮะ
5 ปี
5 ปี ช้าง5 ปีนะครับตัวใหญ่มากเลยคือบารมีครับผม อีกเชือกนะครับ เอา ช้างเชือกไหนนะครับผม
นี่ต้นอ้อครับ
ต้นอ้อ อ๋อนี่คือต้นอ้อนะครับผมต้นอ้อเป็นลูกเชือกไหน
สีไทย
สีไทยกับคุณแม่
งานแม่
แม่วันจันทร์
ใช่
นี่ต้นอ้อกับแม่วันจันทร์นี่คือแม่วันจันทร์นะครับอีกแล้วอีกเชือกนึงล่ะ
กำไร
อ๋อนี่คือพังกำไลนะครับผมก็อยู่ซุ้ม
เพชร
สีทับไทยนะครับ เป็นช้างที่ เป็นซุ้มที่ขอโทษนะครับเป็นซุ้มที่มีช้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลายๆเชือกนะครับไป
พาไปดูข้างหลังก็ได้ครับ
เดินไปฝั่งนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ชัวร์ไหม
อะไรนะ
ชัวร์ไหม
ไม่กลัวหรอกครับ
เอาอู้
เอ้า
แม่นไหมล่ะ ผมก็เสียวๆกลัวๆนะครับเพราะว่า
มาเลยครับมาเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ พาไปดูพายงามก่อนเลยครับ
พลายงาม
ฮะ ไม่
ไปดูพลายงามนะครับนี่ช้างอีกเชือกหนึ่งครับ
ตกมันแล้วครับนี่
จะสมชื่อไหมครับจะตกมันแล้ว
ตกมันแล้ว
ไหน
นี่เลย
พลายงามเหรอ
ใช่เข้าได้สบายครับ
จริงนะ
ตกมันแล้วครับเข้าได้สบาย
อู้เอาครับผม เขาได้สบายนะครับอุ้ยตกมันจริงๆครับผม
นั่นใช่ไหม ซึมนิดหน่อย
แต่พ่อเงินเรา ไม่สามารถเข้าได้นะซึมๆออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คือนี่ครับตรงกระหมับนะครับจะตกมันแล้วนะครับ โอ้นี่ครับผมนี่ช้างรู้จักเจ้าของนี่ครับผมนี่จะออกมาอย่างนี้แหละครับนี่ ครับผมนี่คือช้างรู้จักเจ้าของนะครับ
ตกมันแล้ว
ตกมันแล้วเจ้าของเข้าได้จับได้ไหมเข้าไปจับได้ไหม เข้าไปจับให้แม่
นี้
FC ดูหน่อยจิ
ต้องรอพ่อมาก่อน
ต้องรอพ่อก่อนใช่ไหม เอาไปดูอีกเชือกหนึ่ง
มีสิริมงคล
สิริมงคลนะครับ
ควานตาม
ใครเลี้ยงเชือกนี้
ตาม
พี่ปาม
ใช่ อันนี้ผมไม่กล้าทำอะไรเลยครับ
ไม่กล้าเข้าไปใช่ไหม
ใช่
โอ้ต้องดูห่างนะครับ นี่คือซีดอสิริมงคลครับตัวสูงใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่สูงกว่าซีดอเงินเราหรือเปล่าครับเนี่ย
พอกันเลย
สงสัยจะสูงกว่านะครับ สูงยาว
ดวงเงินหนากว่า
ใช่บ่ ประมาณสูสีกันนะแต่ว่าเชือกนี้จะแบบบางๆนะครับ
ตัวยาว
ตัวยาว ครับผมเป็นช้างที่สง่างามมากเลยครับ นี่ครับ ครับผมเป็นช้างสีดอนะครับไม่ใช่ช้างงาครับ แต่ว่า
สีดอแต่ขนายาวมากเลย
ขนาดยาวมากเลยนะครับ ยาวเหมือนงานะครับไป พาไปดูอีก
อันนี้สีไทยครับ
ที่ไทย
พายงามถ้าไม่ตกมันก็เข้าคนเดียวได้ครับ
เข้าคนเดียวได้แต่ว่าตกมันเนี่ยต้องระมัดระวังเนาะ
แต่นี่ตกมันต้อง รอพ่อก่อนครับ
อ๋อต้องระมัดระวัง คุณพ่อเข้าได้ใช่ไหม
เข้าทีละสองครับ
เข้าทีละสองคน
ใช่
ต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าเพิ่งซื้อมาไม่รู้จักนิสัยครับ
อ๋อไม่รู้จักนิสัย
จับแค่สองคน
อันนี้
สีไทยครับ
สีทับไทย
นี่ชิวๆเลยครับ
เข้าได้ไหมครับ
เข้าได้ครับ
จริงนะ
เข้าได้ทุกตัวครับ
โอ้โห ดูครับ ดูบารมีจิมาแล้วสีทับไทยสยบเลยครับ โอ้โห
มีอ้วนแรง
อ้วนมากเลยครับนี่บึกเลยครับ
ยุงเยอะครับ
ครับผม งาก็ยาวมากเลยครับ เป็นช้างงาใหญ่งายาว นี่คือช้างเจ้าของช่องเลยใช่ไหม
มีสองช่องครับ
ช่องอะไรบ้าง
Family กับ Family สีไทยกับ Fuji Channel ไง
อ๋อ Family สีทับไทยสีทับไทย Family
Family สีไทย
ใช่เลย
ครอบครัวสีไทยไง
อ๋อเหรอ ต้องติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วย ช่อง Fuji Channel กับ Family สีทับไทย เป็นซุ้มที่ ช้างเยอะนะครับ แล้วก็มีคนดังด้วย ครับมาแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับเลยเก็บ ผลสมอไปด้วยนะครับ ไปฝากแม่แม่ FC นะครับสมอ โดย คนดังเรานะครับฟูจิ น้องฟูจิ เก็บให้นะครับ ครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ จะได้ไปฝากแม่แม่ FC กันนะครับ นี่คือสมอนะครับผลสมอดิบนะครับ กำลังน่ากินเลยครับ
กลืนน้ำลายไปหวานเจี๊ยบ
ใช่ไหม กลืนน้ำลายไปหวานเจี๊ยบเลยป่ะ
ตอนกินไม่หวานตอนกินขม
ตอนกินจะเป็นยังไงฝาดฝาดขมๆเนาะ
มันก็อร่อยอยู่นะ จิ้มกับกะปิอร่อยแซ่บเวอร์
โอ้แซ่บเวอร์
แต่พอกลืนน้ำลายไปนี่
ครับผมโอ้โหดกมากเลยครับ จะพาไปดู
ของมันต้องมีครับ
นี่ครับผม เต็มเลยครับนี่ดกมากเลยครับ เดี๋ยววันหลังก็จะ
นี่พ่อมาแล้วนะ
ขอไปเยอะๆนะครับ
พ่อมาแล้วครับผม
ดูครับ ใครมาแล้วครับ โอ้คนดังมาครับ นี่เจ้าของช่องเลยครับ ครับผม
ซามูไรไปทางไหนนี่ ฮะ
อ่ะ โอ
ซามูไร้
มาเล่นมาเยี่ยม ซุ้มสีทับไทยนะครับ โอเคครับเจ้าของช่องมาแล้วครับ ต้องใช้มิด
อยากให้มาเก็บสมอ
ใช่แล้วครับผมนี่คือแม่บ้านครับแม่บ้านก็มาครับ
มาเก็บสมอ
มาเก็บสมอนะครับ
ต้นนี้แซ่บเวอร์เลยนี่ต้นนี้
เอออย่าเก็บเยอะเลย
โดยให้ ฟูจิเก็บให้นะครับ เอา มาแต่ไหนครับ
สวัสดีครับ
อ๋อครับผม
ไปเที่ยวมา
เที่ยวมา
ครับ
ครับผม
แล้วคุณไปไหนมานี่
ผมตั้งใจมาเก็บ สมอด้วยมาเยี่ยมด้วยครับ เก็บสมอไปฝากแม่แม่
เก็บสมอไปทาน
FC นะครับ
โอ้สมอกำลังดกครับผม
ครับ
สมองกำลังดกเลยเห็นไหมเก็บไปเยอะเด้อเก็บไปกินเยอะๆแกง่วงนอน
ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับ
เห็นช้างกระโดดใส่ว่าเป็นยังไงช้างเป็นยังไง
ช้างกำลังตกมันนะครับช่วงนี้
คนตกไหม
คนไม่ตกคนกลัว
โอ้โห คนไม่ตกมันเลยคนเนี่ยตกแต่ช้าง
ตกแต่ช้างนะครับ นี่ให้ฟูจิเก็บสมอให้นะครับไปฝากแม่ FC ช้างไม่ได้มานะครับมาแต่คนนะครับ
ชายไม่ได้มาบ่ ลูกชายไม่ได้มาบ่
อ๋อลูกชาย ไม่ได้มาครับ
มาแต่คุณพ่อ
ลูกชาย มาแต่คุณพ่อนะครับลูกชายพักผ่อนนะครับ
มีการพักผ่อนด้วย
พักผ่อนต้อง
เหนื่อยแรงบ่
เหนื่อยครับเพราะ ช่วงช้างตกมันต้องช่วยกันนะครับ ต้องช่วยกันแล้วก็ตัดหญ้าตัดอะไรก็เหนื่อยครับต้องเฝ้าทองเพชรด้วย
โอ้
ต้องเฝ้าคนหนึ่งเพราะแม่บ้านไปขายอาหารกับเขานะครับ ก็เลยว่างก็เลยมาเยี่ยมซุ้มศรีทับไทยเรา
ดีครับดี
ดีไหมครับ
ดีครับ
โอ้โห นี่คือ คนใจดีมากเลยครับ
ครับผม
ดูครับสง่าผ่าเผยมีอำนาจบารมีครับ
โอ้ไปเยี่ยมน้องช้างมาเหมือนกันแหละ
ไปเยี่ยมไหนมา
ไปเยี่ยมน้องแสงจันทร์
แสงจันทร์ช้างใคร
ช้างบ้านศาลาช้างนา
เอาเลย
ได้อะไรนี่
หูฟังค่ะ
ได้อะไรนะ
อะไรหูฟังค่ะ
ไปยืนคู่กันนี้ให้หน่อยแล้วลูก
เอาไปยืนคู่เลย
น้องฟิล์มไปยืนคู่กับอันนี้หน่อย
สุพรรณษาเร็วนิดนึงไปถ่ายเลย
สุภาษาหน่อยพอโฆษณาช่องกันหน่อย ยืนกับคุณพ่อหน่อยหน้าตาเหมือนกันไหม
ไป
หาแต่คนดังนี่แหละ
ดังอะไรครับดังไฟดังฟืน
นะครับโอ้ผมจะพาไปดูคนดังครับอีกคนหนึ่งนะครับ
ดังไฟเผา
กินงานไว้ได้ไหม
นี่คือน้องฟิล์มนะครับ จะขึ้น ครับผมหมูนี่ครับความรักความผูกพันนะครับ โอ้โห กับคุณพ่อนะครับนี่คือน้องฟิล์มกับคุณพ่อนะครับ
ครับผม
กับสุพรรษาช้างดังนะครับนี่คือ ช้างที่ <laughs> สร้างชื่อเสียงให้ซุ้ม
โอ้ไม่ขนาดนั้นละครับไม่ขนาดนั้นหรอกก็ธรรมชาติธรรมดานั่นแหละสุพรรษาเนาะเสียงเร็วเสียงหน่อยเร็วเสียงก่อน
ศรีทับไทยใช่ไหม ครับผมอันนี้ครับผม ครับ
เสียงจ้าหน่อย
น่าแน่นะครับ
ฮะ
เอาขอบใจมากนะครับ
เอาชุดมา ครับผมเดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงครับ
ครับผมครับผมอันนี้ครับผมโอ้ดูครับดูครับดูครับโอ้โหครับพี่ฟิล์มนะครับนี่ครับตัวเป็นๆเลยนะครับ
ถ่ายน้องฟิล์มนะครับ
ใกล้ชิดมาก ไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้ที เดี๋ยววันหลังจะพาทองเพชรมาเล่นด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม โอเคโอเคเอา โอเคให้พี่ฟิล์มไปพักผ่อนนะครับ เอาฟูจิเสร็จยัง
พอมั้ง
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ